อย่าเพิ่งยิงแอดถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้นะคะ หลายๆคนนะคะก็อยากให้เกิดผลลัพธ์เร็วๆ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนยิงแอดนะคะ อันดับแรกเลยค่ะวันนี้ค่ะ ในรูปแบบของการสร้างตัวตนนะคะ เครื่องมืออันสุดท้ายเมื่อเราทำคอนเทนต์ได้ดียอดเยี่ยมแล้ว สร้างตัวตนมาแล้วนะคะ เราถึงค่อยใช้การยิงแอดนะคะ เป็นการเปิดลูกตาของลูกค้า แต่หลายๆคนนะคะ ไม่สร้างตัวตน ไม่ใช้เครื่องมือกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะ คุณอาศัยยิงแอดอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาลูกค้าเข้ามาในหน้าร้านของเรามาตรวจสอบสุดท้ายแล้วข้อมูลเราไม่มีอะไรให้มากเพียงพอ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งยิงแอดนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำขั้นตอนขบวนการนะคะ บอกได้เลยว่ายิงแอดดีไหม มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ต้องถามย้อนกลับมาว่าวันนี้เราพอมีงบนะคะ มีทุนให้ในการยิงต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ อย่างน้อยลูกกระตาที่เปิดนะคะ อย่างน้อย ห้าถึงหก วันนะคะ ในการเปิดค่าในการมองเห็นงบในการใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม อยากให้คุณได้คิดก่อนนะคะ ว่าวันนี้คุณทำขบวนการเริ่มต้นนี้แล้วหรือยัง ไม่ว่าคลิปวิดีโอนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วนะคะ พอเราคิดว่าเรามั่นใจดีที่สุดแล้ว คุณค่อยตัดสินใจนะคะ จ่ายในการค่าโฆษณาเพื่อเปิดค่าในการมองเห็นให้ลูกกระตานะคะ ลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เปิดฐานข้อมูลนะคะ เบื้องต้นแล้วไปยิงแอดนะคะ เรียกว่าจ่ายเงินนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาฝ่าคุณจะได้ และจะทำให้คุณเกิดความท้อแท้นะคะ ใครฟังคลิปนี้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ